ทำไมกล้องมัวจังเลย ทำไมกล้องมัวจังเลย
เอาคุยไผ่มาแม่ ไม่ ทำไมเงียบคุณอ้า มาแม่ มาใหม่แม่ ลมแห้งแห้งเอาเป็ดอีหยังมันเคลื่อน ลมกระดอกกระเดียแท้ ลมอย่างแรง ไม่มีใครเลยเหรอไปรอลุ้นหวยกันอยู่เหรอ ไม่มีใครเข้ามาดูเลยเหรอ เอาคือสิบ่มีไผจะคนไหมแม่ เงียบจ้อยไปใส่หมดมาแม่ จะไม่มีใครคุยกับค่อยเลยเหรอ เป็นหยังมุเจ้าอัน รุ่นกันอยู่เตะ รุ้นกันใหญ่ โทรหาผู้นั้นผู้นี้ เงียบจัง ทำไมเงียบอย่างนี้เสียงดังหายโอ้ยมุเจ้าตัดอีหยังกัน เสียงดังหายลมกับลมแห้งแห้งเด้อ ทำไมอ่ะไม่มีใครเข้ามาดูเข้าไปลุ้น ลอตเตอรี่กันเหรอ ใครก็จักสิกดจังไหนนะ ต่ำกว่านี้ได้ไหมได้อยู่นะ
ทำไมกล้องมัวจังเลย
เช็คเลขอีหยังดอกคือจังมันสิแตกนี่แหละ762สั่นโอ้ย มือหนึ่งคนจุดจักอันจุดจักอันนะถูกก็ได้ ออกคนละตัว นี่เลยจ้า ตัวข่อยก็บ่ได้ เสียงตัวนี้ดอก เสียงพ่อได้รุ่นเอาก็สิเงียบแถมมุเจ้ามาแม่มาเบิ่งตัวดีน้ำข่อยนี่762นะจ๊ะ
กล้องมัวจังเลย
เอา เฮ็ดเจลอยแท้ เจลอยลูกข่อยก็ห้องกากๆแล้วเพื่อนบ้านก็เสียงดังคัก
ทำไมกล้องมัวจังเลย
ทำไมเงียบกันจังเลย มีคนเข้าเพจอยู่มันละค้างบ่หรือไม่มีคนดูบ่
ทำไมกล้องมัวจังเลย
762โอ้ยลมแรงมาก เสียงดังให้เอ้าทำไมเงียบจริงเลยวันนี้มึงเจ้าไปลุ้นหวยกันเหรอ ไปลุ้น ฉลากกองฉลากอยู่เหรอ อันเพื่อนบ้านน่ะนะ ที่มันตัดอีหยัง ตัดอะไรของมันเนี่ย เสียงดังพูดเสียงดังเดี๋ยวเขาไปจอบมันก่อน มันตัดอีหยัง ตัดอะไรกันน่ะ คือรบกวนสมาธิข่อยแท้เอ้าก็สิเงียบแท้ ที่ไทยเข้าเพจให้อยู่เหรอหรือมันค้างหรือไม่มีใครเข้ามาดูค่อยเหรอ เพจค้างเพราะไม่มีใครเข้ามาดูค่อยใช่ไหมหรือว่า
กล้องมัวจังเลย
มันค้างเพราะมีคน อนุญาตให้คนเปิดเข้าบ่ มีไผ่มาแม่ ก็สิเงียบโพดเงียบเหลือแท้เอ้ยไปแล้วเด้อ ไปหากินข้าวเด้อไปหาลุ้นนำโชคเล่นบ่หลายหรอก สันตู สวัสดีครับลูก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับอ่ะนี่แต่ ร้องเพลงอะไร เอ้าทำไมไม่เอกุกะตุเลกะสไอติเออลังการ
Miksi siksi, koska ei ole vielä.
อ่ะ Televisio.
Ei vaan siksi,
Anna näytä mitä lukee tämä.
koska muut ei ole vielä herännyt.
Thaimaassa on herra jo. เอา ก็จะบ่มีไผ่มานอกไปก่อนเด้อบัดนี้ หาข้าวหาน้ำให้ลูกก่อนแล้วก็จะลุ้นนะคะ ว่าคอยเล่นบ่หลายดอกเล่นพ่อได้ลุ้น โอเคมันหมานกันนะจ้า
Näyttää enemmän sille, että Sansa.